สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ มื้อนี้สินำเสนอหอยนาซีฟู้ดไปดูวิธีการทำค่ะ เฮาได้หอยมานะคะเฮาก็มาแช่น้ำให้มันคลายดินออกนะคะ จากนั้นเฮาก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือด บักหอยเฮาล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ ดับคาวนิดนะคะ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าแล้วแต่ผู้มีนะคะ แต่มื้อนี้ก็ใส่ตะไคร้ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่หอยเลยค่ะ ใส่หอยนาเลยนะคะ ซื้อมาโลนึงนะคะ มื้อนี้ จากนั้นใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ หอยเฮาสิได้บ่คาวเนาะ แล้วก็ต้มให้เดือด การต้มหอยนาก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ เพราะว่า อ่า เฮาก็อยากให้มันสุกๆเนาะ เผื่อมันมีอิหยังข้างในนะคะ เฮาก็ต้มให้มันสุกเพื่อความปลอดภัยของเรา พอต้มหอยสุกเรียบร้อยนะคะ เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำจิ้มก็มีหยังบ่หลายนะคะ ก็มีพริก มีกระเทียมนะคะ ตำลงไปนะคะ สีสันก็ตามใจชอบ มื้อนี้มีพริกแดง พริกเขียวก็สามารถใส่ได้นะคะ ตำให้แหลกนะคะ หยาบๆก็ได้นะคะ แล้วแต่มักแบบใดก็เอาแบบนั้นนะคะ บางคนก็ตำแบบหยาบๆ บางคนก็ตำแบบละเอียดนะคะ ถ้ามี อ่า รากผักชีก็ใส่นำก็ได้ค่ะ มันก็สิได้หอมแซ่บเวลาเราเฮ็ดเนาะ ค่ะ ตำละเอียดแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ เพื่อสิปรุง สิปรุงคาครกหรือสิปรุงใส่ถ้วยก็ได้นะคะ แต่มื้อนี้ตักใส่ถ้วยนะคะ จากนั้นใส่บักนาวนะคะ ใส่บักนาวสองเปียง เติมน้ำปลานะคะ น้ำปลาทิพรส เติมน้ำอุ่นนำก็ได้นะคะ ถ้ามี มื้อนี้ก็ อ่า บ่มีน้ำอุ่นนะคะ ก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาลนะคะ ตามใจชอบนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ แล้วก็คน คนแล้วก็ชิมเบิ่ง ถ้ามันแซ่บมันถูกใจแล้วก็ถือว่า อ่า ใช้ได้นะคะ ชิมเบิ่งรสชาติดีนะคะ มื้อนี้ จี๊ดจ๊าดนะคะ อ่า เพิ่มน้ำตาลแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันบ่ทันหวานปานใด มันต้องครบรสเนาะ ต้องเค็มพอดี หวานพอดี เปรี้ยวพอดีนะคะ มันจั่งสิแซ่บนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ไปจัดเรียงหอยกันนะคะ ให้มันเพื่อความสวยงามเนาะ จัดเรียงตามใจชอบเนาะ แล้วแต่เราสิจัดแบบใด หอยนาซีฟู้ดเราก็เรียบร้อยนะคะ มื้อนี้กินกับใบกระถินเนาะค่ะ ใบกระถินริมรั้วเรานี่ล่ะ ง่ายๆบ้านๆ อร่อยนะคะ มื้อนี้ อ่า ถือว่านานๆทีได้กินเนาะ ช่อง Neaw yu neaw kin นะคะ ก็ขอฝากนะคะ ติดตามนะคะ เมนูต่อไปและก็สาระน่ารู้ของเราว่าสิมีหยังแหน่ มื้อนี้สวัสดีค่ะ